ทำดีมาตลอดแต่ทำไมยังไม่ได้ดี คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าทำดีมาตลอด ยอมเข้าใจ ยอมถอย ไม่ทำร้ายใคร แต่ชีวิตกลับไม่ดีขึ้นเลย ยิ่งให้ก็ยิ่งรู้สึกขาด ยิ่งอดทนก็ยิ่งโดดเดี่ยว และในใจมันเริ่มถามเบาๆว่า ฉันผิดตรงไหน ทำไมผลลัพธ์มันถึงได้สวนทางขนาดนี้ ถ้าคุณเคยถามคำถามนี้ คลิปนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดชีวิตค่ะ เพราะถ้าคุณปลดล็อกจุดนี้ได้ ชีวิตของคุณจะพุ่งทะยานแบบหยุดไม่อยู่ คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กพลังสูง ที่ดึงดูดสิ่งที่ดีงามแบบไม่ต้องพยายาม แบบที่สิ่งดีๆทั้งจักรวาลแห่กันเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ จินนี่ไม่ได้พูดเวอร์เลยค่ะ แต่นี่คือจุดเปลี่ยนของคลื่นพลังงานที่คนจำนวนมากมองข้าม ถ้าคุณพร้อม จินนี่จะพาไปลงลึกกับประเด็นนี้แบบตื่นเต็มตา แบบถอนรากถอนโคน และคุณจะไม่กลับมาเป็นคนเดิมอีกเลยค่ะ เราไปเริ่มต้นกันที่จุดเริ่มต้นของความเชื่อผิดๆที่ฝังลึกจากวัยเด็ก ถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมฉันถึงรู้สึกผิดเวลาปฏิเสธคน ทำไมเวลาที่ฉันยืนหยัดเพื่อตัวเองกลับรู้สึกไม่สบายใจ หรือแม้แต่ทำไมฉันต้องพยายามทำดีขนาดนี้เพื่อให้คนอื่นพอใจ จินนี่อยากให้คุณรู้ว่าคำตอบไม่ได้อยู่ในตอนนี้เลยค่ะ แต่มันอยู่ในอดีต อยู่ในแบบฝึกหัดความดีที่เราถูกสอนมาในวัยเด็กโดยไม่รู้ตัว ในหลายครอบครัวโดยเฉพาะในวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับอำนาจและความเชื่อฟัง เด็กๆมักถูกสอนว่าเด็กดีต้องเชื่อฟัง เด็กดีต้องเสียสละ เด็กดีต้องไม่เถียง หรืออธิบายแปลว่าเถียง เด็กดีต้องไม่เห็นแก่ตัว เด็กดีต้องอดทนแม้จะไม่อยาก และทุกครั้งที่เด็กยอม แม้ในใจจะรู้สึกไม่โอเค เขากลับได้รับคำชมว่า หนูเป็นเด็กดีมากเลยลูก แล้ววันหนึ่งเขาก็เริ่มเชื่อว่าการละทิ้งความต้องการของตัวเองเท่ากับความรัก และนี่คือจุดเริ่มต้นของรางวัลแห่งการละเลยตัวเองค่ะ เมื่อลูกรู้ว่าการยอมคือสิ่งที่ทำให้พ่อแม่พอใจ เด็กจะเริ่มแยกไม่ออกระหว่างความรักกับการยอมจำนน และสุดท้ายก็เกิดเป็นความเชื่อลึกๆว่า ฉันจะมีค่าก็ต่อเมื่อฉันทำให้คนอื่นพอใจ ในเชิงจิตวิทยาสิ่งนี้เรียกว่าความดีที่แลกมาด้วยการละเลยตัวเอง ฟังแล้วเจ็บไหมคะ พฤติกรรมที่เรียกว่าดีเกินไปที่หลายคนภูมิใจ แท้จริงแล้วอาจไม่ใช่บุคลิกแท้ แต่มันคือกลไกการเอาตัวรอดในวัยเด็ก เราสร้างตัวตนที่ยอมได้ทุกอย่างขึ้นมาเพื่อให้อยู่รอด เพื่อให้ได้รับความรัก ปลอดภัย หรือไม่โดนตำหนิ ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า adaptive personality ซึ่งหมายถึงที่ฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะฉันต้องอยู่รอด ไม่ใช่เพราะฉันเป็นแบบนี้จริงๆ พอเราโตขึ้นเราก็ยังคงทำดีแบบเดิม เป็นคนที่ยอมคนตลอด เสียสละ อดทน แม้ไม่ได้อยากทำ เพราะเรายังเชื่อว่าสิ่งนี้คือความดี แต่จริงๆแล้ว หัวใจเรากำลังส่งสัญญาณว่า ฉันฝืนนะ ฉันไม่มีความสุข ฉันรู้สึกถูกใช้ หัวใจคุณกำลังร้องไห้อยู่ แต่มันไม่ได้รับการสนใจจากคุณค่ะ เพราะคุณสนใจคนอื่นมากกว่า คลื่นพลังงานแบบนี้ แม้ภายนอกจะดูเหมือนเป็นคนดี แต่ในระดับลึกมันคือคลื่นของการละทิ้งตัวเอง และจักรวาลจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาทันที เพราะสนามควอนตัมไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณทำ แต่จะตอบสนองความเป็นคุณในขณะที่คุณทำ ความเชื่อที่ว่าต้องยอม ต้องเสียสละถึงจะมีค่า คือจุดที่ทำให้คุณหลงลืมพลังที่แท้จริงในตัวเอง และนี่คือเหตุผลที่ทำไมคุณถึงเหนื่อย แม้จะดูเป็นคนดีในสายตาหลายคน แต่ข่าวดีก็คือ เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนคลื่นพลังจากฉันต้องยอมเขา เป็นฉันมีค่าโดยไม่ต้องยอมใครไปทั้งหมด สนามพลังงานของคุณจะเริ่มเปลี่ยน และทั้งความสัมพันธ์ การเงิน โอกาส และคุณค่าความดีงามทุกอย่าง จะเริ่มสะท้อนกลับมาเป็นความจริงใหม่ของคุณค่ะ ต่อไปเราจะไปเจาะลึกอาการของคนติดดีกันค่ะ หัวข้อนี้มันอาจจะเจ็บจี๊ดๆนิดนึงนะคะ เพราะอีโก้ของเรามันอาจจะพยายามปกป้องเราอยู่ค่ะ แต่ขอให้เปิดใจฟังค่ะ จินนี่อยากจะให้คุณปลดล็อก ไม่ได้อยากจะทำให้คุณเจ็บ คุณอาจคิดว่าคุณเป็นคนใจดี หรือเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นเก่ง แต่จินนี่อยากชวนคุณฟังให้ลึกเข้าไปข้างในหัวใจนะคะ ว่าเบื้องหลังของความดีนั้นอาจมีเสียงเบาๆที่กำลังตะโกนว่า ฉันกลัวจะไม่มีใครรักถ้าฉันไม่ทำดี ภาวะติดดีเท่ากับความกลัวที่ถูกแต่งหน้าว่าเป็นความดี ภายนอกอาจดูน่ารัก ใจดี และมีน้ำใจ แต่จริงๆแล้วภาวะติดดีเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากความกลัวการถูกทอดทิ้ง หรือความกลัวว่าเราจะไม่มีค่าถ้าเราไม่ยอมแบกภาระของคนอื่น พฤติกรรมที่มักพบในคนติดดีได้แก่ ยอมช่วยเหลือทุกคนแม้ตัวเองจะเหนื่อยมาก ไม่กล้าพูดคำว่าไม่ เพราะกลัวเสียภาพลักษณ์ รู้สึกผิดทันทีถ้าไม่ได้ยื่นมือเข้าไปช่วย คิดว่าการพูดความต้องการของตัวเองออกไปเท่ากับความเห็นแก่ตัว ต้องทำดีตลอดเวลาเพราะกลัวถูกมองว่าเป็นคนไม่ดี ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากความดีเลยค่ะ แต่มันมาจากความกลัวลึกๆว่าถ้าฉันไม่ดี ฉันจะไม่มีใครรัก เบื้องหลังของพฤติกรรมเหล่านี้คือการผูกคุณค่าของตัวเองเอาไว้กับสายตาคนอื่น เด็กที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เป็นความรักแบบมีเงื่อนไข จะค่อยๆสร้างความเชื่อว่าฉันจะมีค่าก็ต่อเมื่อคนอื่นพอใจในตัวฉัน เมื่อโตขึ้นเขาจึงใช้พฤติกรรมทำดีเพื่อเอาตัวรอดทางอารมณ์ และยอมทิ้งตัวตนที่แท้จริงเพื่อรักษาความรักจากคนอื่น ถ้ามีคนไม่พอใจจะรู้สึกผิดทันที ถ้าถูกขอแล้วปฏิเสธออกไป จิตใจจะสั่นไหว คิดวนซ้ำเรื่องเดิม ถ้าขออะไรให้ตัวเองจะรู้สึกว่าฉันเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่า ในระดับคลื่นพลังงาน คนที่ติดดีจะปล่อยคลื่นของความขาดออกไปตลอดเวลา คลื่นนี้จะมีลักษณะไม่มั่นคง เพราะไม่เคยเชื่อว่าตัวเองมีคุณค่า เต็มไปด้วยความพยายาม เพื่อขอให้คนอื่นยืนยันว่าเราดีพอนะ ฝืนและบีบเค้นพลัง เพราะไม่สอดคล้องกับความรู้สึกจริงข้างใน จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณทำ แต่มันตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเป็นจริงๆในขณะที่ทำ ถ้าคุณทำดีจากความกลัว จักรวาลจะสะท้อนสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องกลัวต่อไปอีก เช่น คนที่ไม่เห็นคุณค่า สถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกผิด หรือความสัมพันธ์ที่ดูดพลัง ภายนอกคุณอาจดูเป็นคนดีที่ใครก็รัก แต่ลึกๆ คุณอาจกำลังรู้สึกว่า ฉันจะไม่มีใครเลย ถ้าฉันไม่ยอมเขาทุกอย่าง และนี่แหละค่ะ คือจุดที่คุณเริ่มสูญเสียพลังของตัวเอง เพื่อแลกกับความรักที่ต้องแลกด้วยการลบตัวตนของตัวเอง ภาวะติดดีไม่ได้แปลว่าคุณดีเกินไป แต่มันแปลว่าคุณยังไม่รู้ว่าคุณมีคุณค่าโดยที่ไม่ต้องทำดีตลอดเวลา และเมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนคลื่นจากฉันต้องทำดีเพื่อมีค่า เป็นฉันมีค่าอยู่แล้ว แม้ไม่ได้ทำอะไรเลย คลื่นของคุณจะเปลี่ยนทันที และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสนามแม่เหล็กชีวิตใหม่ทั้งหมดค่ะ ชีวิตที่คนเห็นคุณค่าโดยที่คุณไม่ต้องฝืนเลยแม้แต่นิดเดียว ต่อไปจะเป็นวิธีสังเกตว่าคุณทำดีเพราะคุณเต็มล้น หรือคุณทำดีเพราะคุณกลัว เจนนี่อยากชวนคุณลองฟังพลังงานลึกๆข้างในตัวเองดูค่ะ เพราะหลายครั้งสิ่งที่ดูเหมือนความหวังดี จริงๆแล้วอาจเป็นความกลัวที่แฝงมาในคราบของความดี พลังของการให้จากความล้นจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าในใจคุณมีพลังเหลือเฟือ มีความสุขอยู่แล้ว แล้วคุณอยากแบ่งให้คนอื่นโดยไม่ต้องรู้สึกว่าต้องแลกกับอะไร นั่นคือการให้จากความล้นค่ะ คลื่นพลังงานแบบนี้จะรู้สึกอิสระ เบาสบาย ไม่รีบร้อน แม้ไม่มีใครเห็น คุณก็ยังรู้สึกอิ่มเอมในหัวใจ เพราะคุณให้โดยไม่ต้องมีเงื่อนไขว่าใครจะมาตอบแทน สังเกตได้ง่ายๆเลยค่ะว่า คุณจะรู้สึกอ่อนโยนแม้ไม่มีใครขอบคุณ คุณไม่รู้สึกว่าพลังถูกดึงออกไป คุณไม่ผูกใจไว้กับผลลัพธ์ว่าเขาต้องเห็นสิ หรือเขาต้องตอบแทนนะ การให้จากความกลัวจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณช่วยใครบางคนแล้วลึกๆในใจแอบหวังว่าเขาจะเห็นความดีของเราสักที หรือคุณรู้สึกผิดทันทีถ้าไม่ยอมตาม ทั้งๆที่ตัวเองก็เหนื่อยมากแล้ว แปลว่าคุณอาจกำลังทำดีจากพลังงานของความขาดโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ การให้แบบนี้เกิดจากความกลัวว่าตัวเองจะไม่มีค่า ถ้าไม่ได้ทำดีให้เขาเห็น และคลื่นที่คุณปล่อยออกไป มันจะบีบ หด หวั่นไหว และหมดแรง ความรู้สึกที่ตามมามักจะเป็นแบบนี้ค่ะ กลัวว่าเขาจะไม่รักถ้าเราไม่ช่วย กลัวรู้สึกผิดถ้าไม่ยอมทำตาม กลัวว่าเราจะไม่มีค่าถ้าไม่มีใครเห็นว่าเราทำดี คุณจะรู้สึกหมดแรง ว่างเปล่า หรือหงุดหงิดเงียบๆตามมา เพราะคุณไม่ได้ให้จากพลังของความอิ่ม แต่ให้จากความหวังลึกๆที่ว่าฉันจะได้รับบางอย่างกลับคืนมา ในระดับควอนตัม สนามพลังงานไม่ได้ดูว่าเราทำอะไร แต่มันดูว่าเรากำลังเป็นอะไรในขณะที่ทำสิ่งนั้น ถ้าคุณให้จากความรู้สึกที่ว่าไม่มีใครเห็นค่า คุณจะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้ไม่มีใครเห็นค่าคุณกลับมาอีก เพราะคลื่นที่คุณปล่อยออกไป มันคือคลื่นของความหวังที่จะได้รับการยืนยัน อย่าเพิ่งถามแค่ว่าฉันกำลังช่วยใครอยู่หรือเปล่า แต่ให้ถามว่าหัวใจของฉันรู้สึกยังไงขณะที่ฉันกำลังช่วย ถ้าคุณรู้สึกเต็ม อิ่ม นุ่ม คุณกำลังให้จากพลังของความรัก แต่ถ้าคุณรู้สึกฝืน บีบ กดดัน คุณกำลังเทพลังชีวิตของตัวเองออกไปอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัว ต่อไปจะเป็นวิธีสร้างขอบเขตแบบที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกผิด ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพูดคำว่าไม่กับคนอื่นได้ยาก รู้สึกผิดทุกครั้งที่ปฏิเสธหรือบอกความต้องการของตัวเอง จินนี่อยากให้คุณรู้ก่อนเลยค่ะว่าคุณไม่ได้ผิดปกติค่ะ จินนี่เคยเป็นนะคะ หนักมากด้วย เป็นคนที่ติดดีขั้นสูงเลยแหละค่ะ เรียกได้ว่าขั้น advance เลยก็ได้ค่ะ เอ่อ เอ่อ เรื่องนี้ก็มันควรจะเอามาอวดไหมเนี่ย โอเคค่ะ จริงๆแล้วคุณแค่อาจเคยถูกโปรแกรมมาตั้งแต่เด็กว่าการปฏิเสธคือการที่คุณไม่ได้รักเขา การยืนหยัดเพื่อตัวเองเท่ากับเห็นแก่ตัว การเป็นคนดีเท่ากับต้องยอมทุกอย่างเพื่อคนอื่น สำหรับคนที่วางขอบเขตไม่เป็น ปัญหาไม่ใช่ว่าคุณไม่มีพลัง แต่คือคุณไม่รู้ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกพลังของตัวเอง เพราะตั้งแต่เด็กเรามักถูกสอนว่าถ้าเธอเป็นเด็กดี เธอจะต้องเชื่อฟัง ถ้ารักกันก็ไม่ควรปฏิเสธกันสิ ครอบครัวต้องเสียสละเพื่อกันและกันสิ แล้ววันหนึ่งคุณก็เริ่มเรียนรู้ว่าการไม่พูดความต้องการของตัวเองเท่ากับความดี เจ็บปวดอีกแล้วนะคะ และยิ่งคุณเงียบ ยิ่งคุณยอม ยิ่งคุณรู้สึกว่าคุณโอเคกับคนอื่น แต่ลึกๆ คุณอาจไม่เคยโอเคกับตัวเองเลย เมื่อคุณไม่มีขอบเขต พลังชีวิตของคุณจะรั่วแบบไม่รู้ตัว ขอบเขตไม่ได้แปลว่ากันคนออกไป แต่มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้หัวใจของตัวคุณเอง และเป็นการประกาศว่าตัวตนที่แท้จริงของเราจะไม่หายไปเพื่อให้ใครสบายใจอีกต่อไป ถ้าคุณไม่มีขอบเขต คุณอาจจะเคยรู้สึกแบบนี้บ่อยๆค่ะ เหนื่อยทั้งๆที่ไม่ได้ทำงานหนัก หงุดหงิดแบบเงียบๆเวลาที่มีใครมาขออะไร บางครั้งอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆเท่านั้นเอง โกรธคนอื่นในใจแต่พูดออกไปไม่ได้ รู้สึกผิดทันทีที่อยากปฏิเสธหรือต้องการเวลาอยู่คนเดียว อาการเหล่านี้ไม่ใช่เพราะว่าคุณผิด แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังใช้พลังงานชีวิตแบบไม่มีขอบเขต การวางขอบเขตเท่ากับการคืนอำนาจให้สนามพลังงานของตัวเอง เพื่อเอาพลังงานไปสร้างสรรค์ชีวิตของตัวเองค่ะ จินนี่เข้าใจค่ะว่าการกล้าพูดคำว่าไม่เป็นครั้งแรกมันเหมือนกับการตัดคลื่นเดิมๆที่เราถูกสอนมา แต่จินนี่อยากให้คุณมั่นใจว่าจักรวาลจะไม่ลงโทษคุณค่ะ เพราะการปฏิเสธสิ่งที่พรากพลังงานของคุณไปไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการปกป้องคลื่นพลังที่แท้จริงของตัวเองในระดับจิตวิญญาณ ต่อไปนี้คือเทคนิคการวางขอบเขตแบบไม่รู้สึกผิด หนึ่ง ฟังหัวใจตัวเองก่อนเสมอ ก่อนตอบตกลงใคร ลองหยุดนิดนึง แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันอยากทำมันจริงๆ หรือฉันแค่กลัวการที่จะปฏิเสธออกไป สอง เริ่มจากการปฏิเสธแบบนุ่มนวลแต่มั่นคง เช่น ตอนนี้ยังไม่สะดวกนะคะ แต่ขอบคุณที่เข้าใจนะ สาม ฝึกวันละนิดค่ะ ไม่ต้องเริ่มจากเรื่องใหญ่ เริ่มจากอาหารสักมื้อ เลือกสิ่งที่คุณอยากกินจริงๆ ไม่ใช่ตามใจทุกคน สี่ ย้ำในใจเสมอว่า ฉันมีสิทธิ์เลือกตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ จริงๆแล้วคุณไม่ได้ปฏิเสธคนอื่นค่ะ คุณแค่หยุดปฏิเสธหัวใจของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีในนิยามของใคร แต่คุณต้องดีต่อหัวใจตัวเองก่อนเสมอ และเมื่อคุณกล้าที่จะเลือกตัวเองก่อน จักรวาลจะเริ่มเลือกคุณกลับมาในทุกมิติของชีวิต แบบที่ไม่ต้องฝืนอีกต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนี้คือคำถามอันดับต้นๆที่มักเกิดขึ้นพอเราเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลง คือ แล้วถ้าเราเริ่มพูดความรู้สึกที่แท้จริง หรือเริ่มปฏิเสธคน เขาจะไม่โกรธเราหรอ? คำตอบคือใช่ค่ะ อาจจะโกรธ โดยเฉพาะถ้าเขาเคยชินกับการที่คุณยอมอยู่ตลอดเวลา คุณกำลังเปลี่ยนคลื่นความสัมพันธ์ที่เคยเอียงไปทางเขาให้กลับมาอยู่ตรงกลาง สิ่งที่อาจเกิดขึ้นก็อย่างเช่น เขาอาจเงียบใส่ อาจพูดประชด อาจพยายามทำให้คุณรู้สึกผิด แต่ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะคุณผิด แต่เพราะพลังงานของคุณกำลังเริ่มสมดุลขึ้น และเขายังไม่ชินกับพลังงานใหม่นี้ค่ะ คำถามต่อไป แล้วถ้าเขาเลิกคบฉันล่ะ ทุกคนฟังจินนี่ดีๆนะคะ จดไว้เป็นเครื่องเตือนใจก็ยิ่งดีค่ะ คนที่เลิกคบคุณ เพียงเพราะคุณเริ่มรักและเคารพตัวเอง คือคนที่ไม่เคยรักคุณจริงๆอยู่แล้วค่ะ เขาแค่รักในสิ่งที่คุณยอม ไม่ใช่ตัวคุณที่แท้จริง จำไว้ให้ขึ้นใจเลยค่ะว่า สนามพลังงานใหม่ของคุณไม่มีที่ให้กับคนที่ไม่เคารพคุณค่ะ แล้วหลังจากผ่านช่วงแรกไปแล้วอะไรจะเกิดขึ้นอีก หลังจากที่คุณเริ่มวางขอบเขตนะคะ จักรวาลจะเปลี่ยนคนรอบข้างของคุณ บางคนจะค่อยๆหายไป และบางคนจะค่อยๆปรับคลื่นตาม และคนใหม่ๆก็จะปรากฏขึ้นแบบที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย เพราะสนามพลังงานของคุณจะไม่ดึงดูดคนที่มาดูดพลังอีกต่อไป แต่มันจะเริ่มดึงดูดคนที่เห็นค่าในตัวคุณ คนที่เคารพขอบเขตของคุณ คนที่รักในความเป็นคุณจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องยอมเพื่อให้ใครรัก เพราะคนที่ใช่จะไม่ต้องให้คุณยอมอะไรเลย และจักรวาลไม่ได้เปย์แค่เรื่องเงิน แต่มอบทุกสิ่งที่ดีงามให้กับคนที่รักและเคารพตัวเองอย่างแท้จริงเท่านั้น ถ้าคุณยังให้คนที่ไม่เคารพคุณล้ำเส้นเข้ามาในสนามพลังงานของตัวเอง จักรวาลจะยังเข้าใจว่าคุณยังไม่พร้อมสำหรับคลื่นพลังงานที่ดีกว่านั้น แต่ถ้าคุณเริ่มรักตัวเองอย่างจริงจัง เริ่มพูดว่าไม่ด้วยความสงบ ไม่ใช่ความโกรธนะคะ เริ่มเลือกตัวเองก่อนโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิด พลังงานของคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดทุกอย่างที่คุณเคยฝันถึงเข้ามาโดยไม่ต้องวิ่งหาอีกต่อไปค่ะ คุณจะกลายเป็นเจ้าหญิงที่จักรวาลต้อง take care ดูแล เชื่อจินนี่ค่ะ ถ้าไม่เชื่อจินนี่ก็เชื่อและวางใจในจักรวาลค่ะ ต่อไปจินนี่จะพาคุณไปส่องกระจกในจิตของคุณสักหน่อยนะคะ นี่เป็นเวิร์กช็อปเล็กๆแล้วนะคะ ถ้าทำได้ให้คุณหาที่สงบสงบอยู่คนเดียว หรือฟังไปก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาทำตอนที่สะดวกก็ได้ค่ะ เอาล่ะค่ะ จินนี่อยากพาคุณหลับตาลง หายใจลึกๆ ช้าๆ ปล่อยเสียงรอบตัวให้เบาลงเรื่อยๆ แล้วฟังแค่เสียงหัวใจของตัวเองให้ชัดที่สุด เพราะบางครั้งคำตอบที่เปลี่ยนชีวิตไม่ได้อยู่ข้างนอกเลยค่ะ แต่มันอยู่ในหัวใจลึกๆที่เราละเลยมันมานาน ลองฟังคำถามพวกนี้ในใจเบาๆ แล้วปล่อยให้ความรู้สึกแรกลอยขึ้นมา โดยไม่ต้องคิดหรือวิเคราะห์เลยนะคะ ให้คุณเลือกสักหนึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในตอนที่คุณทำดีมา แล้วลองถามตัวเองว่าในตอนนั้นคุณรู้สึกว่าฉันมีมากจนอยากให้ หรือรู้สึกว่าฉันต้องให้เพื่อที่เขาจะเห็นค่าฉัน ตอนที่คุณบอกว่าเข้าใจเขา แล้วคุณเข้าใจตัวเองด้วยไหม ตอนที่คุณให้อภัยใครสักคน คุณให้อภัยเพราะคุณเป็นอิสระจากอดีตแล้วจริงๆ หรือเพราะไม่อยากให้ใครโกรธ คุณให้เพราะคุณเต็มล้นจากข้างใน หรือเพราะกลัวว่าจะไม่มีใครอยู่ข้างคุณ ถ้าคุณไม่ให้เขา คำตอบเหล่านี้ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องถูก ไม่ต้องดี แค่ฟังความรู้สึกจริงที่ลอยขึ้นมา เพราะนั่นแหละค่ะ คือพลังงานที่คุณกำลังส่งออกไปจริงๆ และสิ่งสำคัญที่คุณต้องจำเอาไว้ให้แม่นคือ การกล้ายอมรับค่ะ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนคลื่นทุกอย่างค่ะ แล้วตอนนี้ก็ค่อยๆลืมตา ดูภาพเจ้าหญิงแห่งความมั่งคั่งในคลิป แล้วให้มันโปรแกรมจิตคุณไปด้วยนะคะ จินนี่ทำภาพแบบนี้ก็เพื่อโปรแกรมจิตตัวเองไปด้วยเหมือนกันค่ะ จินนี่ก็เลยอยากแบ่งปันให้พวกคุณด้วยค่ะ อ่ะ เราไปกันต่อค่ะ หลายครั้งสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นตัวคุณ อาจไม่ใช่ตัวคุณจริงๆ แต่มันเป็นภาพที่คุณสร้างขึ้นเพื่อให้โลกยอมรับ แต่เมื่อคุณได้ฟังเสียงของหัวใจแบบไม่มีหน้ากาก คุณจะเริ่มเห็นพลังที่แท้จริงที่อยู่ข้างใน และนั่นแหละค่ะ คือคลื่นที่จักรวาลรอให้คุณปล่อยออกมา ลองนั่งเงียบๆกับคำถามเหล่านี้ ไม่ต้องรีบตอบ แค่ยอมให้ตัวคุณเองได้ยินตัวเองแบบที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน เพราะบางครั้งการไม่รีบตอบคือประตูที่พาคุณกลับสู่ความจริงในใจที่คุณหลงลืมมันไปนานแล้วค่ะ ในเชิงจิตวิทยา คำถามพวกนี้จะเจาะเข้าสมองส่วนที่เก็บบาดแผลทางอารมณ์ เวลาที่คุณตั้งคำถามลึกๆกับตัวเอง เช่น ฉันทำดีเพราะล้น หรือเพราะกลัวจะไม่มีใครรัก หรือฉันให้อภัยเพราะเป็นอิสระแล้ว หรือแค่กลัวการทะเลาะ คำถามแบบนี้ไม่ได้กระตุ้นให้สมองคุณวิเคราะห์แบบมีเหตุผล แต่มันจะกระตุกระบบสมองส่วนกลางเบาๆ ที่ชื่อว่า Limbic Brain ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เก็บอารมณ์ ความกลัว ความรู้สึกไม่พอ และความเจ็บปวดเก่าๆ โดยเฉพาะความเชื่อเกี่ยวกับคุณค่าในตัวเองที่เราสร้างขึ้นตั้งแต่ยังเล็ก เวลาถามคำถามพวกนี้ไปถึงหัวใจ สมองจะหยุดทำงานในโหมดเอาตัวรอด และจะเปลี่ยนเข้าสู่โหมดใหม่ที่เรียกว่าโหมดสังเกตและเยียวยาแทน จินนี่อยากให้คุณฟังคำถามพวกนี้อย่างนุ่มนวล ไม่ต้องรีบตอบ แค่ฟังแล้วให้ใจคุณตอบเบาๆจากข้างใน ในระดับจิตวิญญาณ คำถามบางคำไม่ใช่เพื่อให้เราคิดหาคำตอบด้วยซ้ำ แต่มันมีไว้เพื่อพาเรากลับมานั่งนิ่งๆกับตัวเอง กลับมาดูให้ชัดว่าตัวเราที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ทุกวัน เป็นเราจริงๆ หรือเป็นเพียงแค่ภาพที่โลกอยากให้เราเป็น เพราะหลายครั้งเราทำดี พูดดี ยอมให้ทุกคน เพียงเพื่อจะรู้สึกว่าฉันดีพอใช่ไหม แต่ลึกๆแล้วเราอาจจะไม่เคยถามเลยว่าหัวใจของฉันน่ะต้องการอะไร เวลาที่คุณตั้งคำถามจากความเงียบแล้วฟังด้วยความอ่อนโยน คุณจะได้ยินเสียงของตัวเองที่แท้จริง ซึ่งอ่อนโยนกว่าทุกความพยายามที่คุณเคยใช้เพื่อให้ใครรัก บางคำถามไม่ต้องการคำตอบ แต่มันต้องการให้คุณซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง แบบที่คุณอาจไม่เคยยอมให้ตัวเองรู้สึกมาก่อนเลยในชีวิต เพราะเมื่อคุณยอมให้ตัวเองรู้สึกอย่างแท้จริง สนามพลังงานของคุณจะเปลี่ยนทันที ไม่ใช่เพราะคุณตอบได้ถูก แต่เพราะคุณได้ฟังหัวใจตัวเองเป็นครั้งแรก มีบางอย่างในโลกนี้ที่ทรงพลังมาก ไม่ใช่เสียงที่ดัง ไม่ใช่ความดีที่ต้องพิสูจน์ แต่มันคือพลังของความนิ่งที่รู้ว่าตัวเองมีค่าอยู่แล้ว เวลาที่คุณฝืนทำดีเพื่อให้ใครพอใจ พลังของคุณจะหดลงทันที มันกลายเป็นคลื่นของการบีบตัวที่ตรงข้ามกับธรรมชาติของจิตวิญญาณ แต่เมื่อคุณยืนหยัดเพื่อตัวเองด้วยความรัก ไม่ใช่จากความโกรธหรือการประชดใคร คลื่นของคุณจะเปลี่ยนเป็นแม่เหล็กที่นุ่มแต่ทรงพลังทันทีเลยค่ะ พลังของการรักตัวเองที่แท้จริง เท่ากับพลังแม่เหล็กแห่งจักรวาล คนที่รักและเคารพตัวเองจริงๆ ไม่ใช่คนที่ตะโกนว่าฉันมีค่า แต่เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองมีค่าอยู่แล้ว โดยไม่ต้องให้ใครยืนยัน ไม่ต้องรีบอธิบายอะไรให้ใครเข้าใจ สนามพลังงานของคนแบบนี้จะนิ่ง อิ่ม ลึก และจะดึงดูดคนที่ให้คุณโดยไม่หวังผล โอกาสที่ไม่ต้องไล่ล่า ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องการการพิสูจน์ ดึงดูดเงิน ความรัก และความสำเร็จที่ตรงกับพลังในใจโดยที่ไม่ต้องพยายาม ในระดับพลังงานจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณอยากได้ แต่จักรวาลตอบสนองต่อตัวตนที่คุณเป็น ถ้าคุณยังพยายามทำดีเพื่อให้คนอื่นเห็นคุณค่า สนามควอนตัมจะสะท้อนกลับมาเป็นเหตุการณ์ที่บีบให้คุณพยายามมากยิ่งขึ้นอีก แต่ถ้าคุณยืนอยู่กับความรู้สึกที่ว่าฉันมีค่าอยู่แล้ว แม้ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่ก็ตาม คลื่นแบบนี้แหละค่ะ คือพลังแม่เหล็กเงียบๆที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาโดยไม่ต้องใช้แรงเลย ในเชิงจิตวิทยา คนที่รักตัวเองเท่ากับคนที่รู้ว่าฉันไม่ต้องสูญเสียตัวตนเพื่อให้ใครรัก ความเคารพตัวเองไม่ใช่ความเย็นชาหรือหยิ่งทะนง แต่มันคือความอ่อนโยนที่ไม่ยอมปล่อยให้ใครมาเหยียบย่ำความรู้สึกของตัวเองเพื่อแลกกับคำว่าคนดี คนที่รักตัวเองจะไม่พาตัวเองไปอยู่ในพลังงานที่ดูดพลัง จะไม่ให้ความเหนื่อยกลายเป็นข้อพิสูจน์ความดี และจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ตัวตนของเราต้องหายไปเพื่อให้เขาอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีในแบบที่ใครต้องการ แต่คุณจำเป็นต้องซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเองก่อนเสมอ จักรวาลไม่ได้เทของขวัญให้กับคนที่ทนฝืน แต่จักรวาลเปทุกอย่างให้กับคนที่ยืนหยัดบนความรักตัวเองอย่างแท้จริง และเมื่อคุณกล้ารักตัวเองแบบไม่ต้องขอโทษใคร สนามพลังงานของคุณจะนิ่ง สะอาด ละเอียด และจักรวาลจะตอบสนองให้คุณในทุกมิติ ไม่ใช่เพราะคุณดีพอ แต่เพราะคุณเป็นคุณอย่างแท้จริงแล้วค่ะ ถ้าคุณเริ่มรักและเคารพตัวเองอย่างแท้จริง คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งหาใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีก เพราะจักรวาลจะจัดส่งทุกอย่างมาให้คุณเอง ทั้งโอกาสที่ดี ความรักที่ดี เงินดี และผู้คนที่เคารพคุณจริงๆ อย่ากลัวที่จะพูดความต้องการของตัวเองออกไป อย่ารู้สึกผิดกับการวางขอบเขต และอย่าหยุดตัวเองเพียงเพราะกลัวคนอื่นไม่พอใจ ถ้าวันนี้คุณรู้ตัวว่าเคยเป็นคนที่ยอมจนหมดพลัง ลองเริ่มใหม่ด้วยการเคารพหัวใจของตัวเองก่อน แล้วพลังแม่เหล็กของคุณจะเปลี่ยนทั้งชีวิตค่ะ ถ้าคลิปนี้ได้ปลดล็อกบางอย่างในใจคุณ ลองคอมเมนต์เล่าให้จินนี่ฟังหน่อยค่ะว่าคุณเห็นอะไรชัดขึ้นในตัวเอง หรือมีช่วงไหนที่รู้สึกว่าใช่เลยนี่แหละที่ฉันเป็นมาตลอด ประสบการณ์ของคุณมีคุณค่าเสมอ และการที่คุณแบ่งปันออกมาในช่องคอมเมนต์ คือการปล่อยคลื่นพลังงานที่สามารถเปลี่ยนใครอีกหลายคนได้เหมือนกันค่ะ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพลังจิตใต้สำนึก ควอนตัมฟิสิกส์ และศาสตร์พลังงานระดับลึก กดติดตามช่อง Ginny Loves Wisdom แล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยค่ะ และหากคุณอยากสนับสนุนจินนี่ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือสมัครระบบสมาชิกบ้านแห่งจิตวิญญาณได้เลยนะคะ ขอบคุณจากใจสำหรับ Super Thanks และทุกท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามาแล้ว และอย่าลืมเข้าไปดูบทความพัฒนาจิตวิญญาณในระบบสมาชิกกันด้วยนะคะ ขอปัญญาจงสถิตอยู่กับท่าน May wisdom be with you.